พี่ณวัฒน์เหมือนนี่เราเหมือนเป็นภาคตัวแทนของเพื่อนๆแตงโมด้วยไหมคะเพราะว่าเมื่อเห็น
ก็ คือมันก็เป็น อยากจะแบบไม่อยากไปถึงเรียกว่าเป็นตัวแทนเพื่อนแตงโม เป็นความรู้สึกตัวแทนของคนที่ต่อต้าน ความไม่ยุติธรรม และความรู้สึกได้ว่าไม่ชอบมาพากลของการใช้กระบวนการทางกฎหมาย และเหมือนได้ว่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ยทำอะไรโดยไม่เกรงใจ คนทั่วไปหรือหลักการที่เรามองเห็นได้ชัดเจนแล้วยังเป็นการกระทำที่รู้สึกว่าไม่แคร์ใครอยากให้แคร์ประชาชนก็เลยแบบรู้สึก ออกมาฮึกเหิมมากขึ้นครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเองเขามีฝากอะไรมาถึงพี่ณวัฒน์หรือว่าแบบส่งข้อมูลอะไร
ก็มีแอนนาเนี่ยฝากมาตลอดทุกคนที่เข้าไปเยี่ยมทุกครั้งแอนนาก็จะเขียนโน้ตมา ก็อาจจะเขียนโน้ตเรื่องขอบคุณเรื่องนางงามเรื่องฝากเพื่อนๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยที่ผลิตสินค้าขอบคุณพี่ณวัฒน์อะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ฝากเรื่องแตงโมทุกครั้งคือเรื่องแตงโมเนี่ยมีคนฝากขอบคุณเยอะมากหลายๆคนในวงการบันเทิงไม่ว่าพี่เอศุภชัยไม่ว่าพี่ออสเชียงใหม่พี่เซ้งขอนแก่นคือทุกคนเนี่ยมี message ทางไลน์มาหมดว่าขอบคุณนะที่สู้เพื่อโมขอบคุณนะแบบสู้ๆนะรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าลำบากรู้ว่ามันเป็นไปได้ยากแต่ก็ใช้ความพยายามในทุกรูปแบบอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจของคนที่เราสนิทกันอยู่แล้วนะก็เป็นพลังอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะสู้และดันทุรังต่อไปเรื่อยๆครับ
เรียกว่าก็คือเพื่อนๆในวงการหรือว่าคนที่รักแตงโมก็ในวงการก็คือหนุนหลังเราอยู่แหละคอย support เราอยู่ให้กำลังใจ
ก็ ผมว่า เคสนี้ไม่มีใคร ที่ปฏิเสธได้เลย นะฮะ 90% ของคนทั่วไปอะ แล้วคนในวงการบันเทิงผมว่า ไม่มีอะครับดูสามณีสินั่นก็สนิทกันนะฮะยังไงผมว่ามันคืออย่างเงี้ยอะเนี่ยสีเขียวสีอะไรมันก็สีนี้แหละจะให้เราบอกว่าเป็นสีแดงมันก็ลำบากใจเนาะเพราะฉะนั้นผมว่าคนในวงการบันเทิงก็เห็นแหละ นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ากล้าพูดไหมกลัวผลกระทบไหมอันนี้เราเข้าใจ
แล้วมันมีข้อมูลชุดใหม่เข้ามาถึงตัวพี่ณวัฒน์เองไหมครับแบบเป็นหลักฐาน
มีครับมีส่งมาเยอะมากนะเมื่อวานก็ส่งมาอีกหลายคลิปซึ่งกำลังค่อยๆพิจารณาดูเพราะว่าทุกๆหลักฐานที่ส่งเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราจะเชื่อนะเพราะในยุคของ AI แล้วก็เทคโนโลยีที่สูงอาจจะมีการ ตกแต่งได้ นะครับแล้วก็เรื่องของรูปที่ถ่ายกันบนเรือนะฮะก็มีคนให้เบาะแสว่ารูปนี้เคยโพสต์ที่ไหนมาก่อนแล้วก็เป็นรูปที่ ดึงมาแค่ข้างเดียวแล้วไปดูมือคุณกติกซิมันมีรอยบุบรอยบุ๋มไหมทำไมมือมันไม่เหมือนรูปอื่นของคุณกติกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งข้อสังเกตมาเยอะมากในมือถือเยอะจริงๆรวมถึงรูปวันที่เจอ ศพคุณแตงโมนะฮะเราก็มีรูปจริง original ตอนนี้ทั้งอัลบั้มอยู่ที่ออฟฟิศนะฮะเพื่อมานั่งส่องดูถึง ร่องรอยนะฮะแล้วก็เรื่องที่คุณไทยพูดมันก็เห็นในรูปเหมือนที่เขาพูดทุกอย่าง นะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต่อให้มีอะไรเพิ่มแค่ไหนถ้า DSI ไม่ให้เลขลับสืบสวนสอบสวนคดีมันก็ จะไปเรียกใครมาสอบอ่ะในเมื่อมันไม่มีอำนาจถ้ามีเลขสืบสวนสอบสวนเนี่ยได้แล้วมันก็สามารถเรียกทุกคนตามที่เราอยากได้หมายถึงทาง DSI อ่ะมาสอบสวนได้
นอกจาก inbox แล้วพี่ณวัฒน์ได้เช็ค feedback ไหมคะมีคอมเมนต์ต่างๆว่ายังไงบ้างถึงเรื่องนี้อยากให้เราไปออกในรายการนี้อะไรอย่างนี้
ผมว่า feedback
ทำไมถึงรายการนี้ถึงไม่
อ่ะเห็นว่ามันมีกระแสล่าสุดเห็นมีเจอในกลุ่ม
เชิญเลย
ถามเลยถามแล้วกันถามมาไม่อยากเพราะว่าทุกรายการก็เพื่อนกันถามมาเลยถาม
เลย มันมีกระแส
พี่หนุ่มมีติดต่อไปออกรายการโหนกระแสไหมคะเพราะว่ามีชาวเน็ตหลายๆคนเขาก็ถามว่าทำไมโหนกระแสไม่เล่นเรื่องนี้เลยทำไมโหนกระแสเงียบไปเกิดอะไรขึ้น
อย่างนี้ผมเป็นคนพูดตรงๆนะ ก่อนที่เราจะจำลองตกเรือ ผมก็ได้ส่ง รายละเอียดเนี่ยไปให้ ทางมือขวาของหนุ่มธรรมดาคุยกับหนุ่มกรรชัยเนี่ยคุยอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่อยากรบกวนจนเกินไปเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องถึงความสมัครใจก็เลยส่งไปให้คนที่หนุ่มเหมือนกันนะที่อยู่ขวามือตลอดที่เป็นคนเลือกแขก แล้วน้องก็ทิ้งว่าเดี๋ยวจะนำเสนอพี่หนุ่ม นะฮะผมก็ไม่อยากรบกวนจริงๆผมส่งให้หนุ่มกรรชัยโดยตรงก็ได้แต่หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ น้องก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับมาแค่ดูเฉยๆว่ามีรูปใครบ้างจะทำอะไรกันวันที่เราจะไปจำลองก็แค่นั้นเองครับนะที่เงียบหายไป นะผมก็คิดว่า อันนี้สังคมต้องไปตั้งข้อสังเกตเอง นะคุณคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรในความรู้สึกคุณ
เหมือนชาวเน็ตแล้วกันนะคะชาวเน็ตเขาบอกว่าอาจจะแบบโดนบีบหรือเปล่าไม่อยากไม่ให้เล่นไม่ให้แบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกผมคิดว่าเราไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงชาวเน็ตบางคนก็บอกว่า ทนายตุ๋ยเป็นทนายของทางนู้นหรือเปล่าที่เคยใช้งานกัน
อ่าใช่
เราก็อย่าไปกล่าวหาเขาถึงขนาดนั้นแต่คนที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดได้ก็คือคนนั้นคนที่ยังไม่ได้เล่น <laughs> นะเพราะเราสนิทกันด้วยแต่เล่นหรือไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับเอาที่สบายใจนะครับผมว่าตอนนี้ คุณพุทธหรือช่อง8หรืออมรินทร์หรือไทยรัฐอะไรเงี้ยก็เล่นกันหนักอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับนะฮะเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนั้นเป็นข้อสังเกตของคนประชาชนทั่วไปเนาะครับ
อีกเรื่องนึงอะคะกับ ที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อะค่ะพี่
โอ้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแล้วก็นี่เขาจะเชิญผมไปออกวันพรุ่งนี้อีกผมก็เผอิญว่าผมไม่ว่าง เดี๋ยวว่างๆจะโทรหาอาจารย์เพราะมีเบอร์มีอะไรทุกอย่างแต่ว่าช่วงนี้เรากำลังยุ่งอยู่กับเรื่องอื่นแล้วเราก็ ไม่แน่ใจว่าเราจะคุยแบบไหนแล้วถึงได้ข้อเท็จจริง นะฮะเพราะฉะนั้นการคุยแบบโทรหาอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้ข้อเท็จจริงก็ตั้งใจว่าจะแวะไปหาแกที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวจะดูจังหวะ weekend นี้จะไปแวะไปซื้อขนมเค้กแกสัก2ก้อน
อืม
นะฮะแกไลฟ์ซื้อขนมเค้กอยู่ก็เคยแซวว่าขายดีไหมครับอะไรเงี้ยแต่ใครเราจะกล้าถามขณะที่แบบอยู่บนไลฟ์นะฮะแล้วผมก็ไม่อยากโทรถาม เพราะว่าโทรถามแล้วเดี๋ยวแกรู้อะไรมาล่ะอะไรเงี้ย
เหมือน
อ่า
สู้ไปหาแกแล้วกินกาแฟแล้วขอซื้อขนมเค้กแล้วเดี๋ยว
ชาวเน็ตก็ ไปเรา
ค่อยๆหลุดดีกว่าไหม
ชาวเน็ตหลายคนก็กังวลว่ากลัวว่าจะสูญเสียเพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์แกก็จัดรายการดีอะไรอย่างเงี้ยเสียดาย
เอาเป็นว่าถ้ารายการนี้ก็
ไม่มีใครกล้าบีบ
หลายคนก็นึกถึงแก
แขกเราได้ขนาดนี้
หลายคนก็นึกถึงว่าแกคือเหมือนกับพรีเซนเตอร์ของรายการแหละ รสชาติของแกคือรายการนี้ คนดังนั่งเคลียร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเมย์ผมก็ได้ร่วมรายการกับน้องเมย์ครั้งหนึ่งแล้วนะ ผมว่าน้องเมย์เองก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติผมไม่อยากให้คนไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เพราะน้องเมย์คงไม่ได้มีลักษณะหรือการกระทำเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วจะดูแบบเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เพราะว่ามันเป็น unique อาจารย์นะเพราะฉะนั้นน้องเมย์ก็เป็นสไตล์น้องเมย์ก็ให้กำลังใจน้องเมย์ไปก่อนช่วงนี้นะครับแต่น้องเมย์ก็ถามลึกนะน้องเมย์ก็เอาจริงเหมือนกันนะแต่เอาจริงในลักษณะของผู้หญิงแล้วก็ยิ้มสวยแต่ถามไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกันนะถามแรงอยู่ครับ
ใช่เลย
แสดงว่าก็คือเก่งคนละแบบ
เก่งคนละแบบผมว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็คนชินอย่างเช่น โหนกระแสอย่างเงี้ยถ้าหนุ่มไม่อยู่อย่างเงี้ยพิธีกรผู้หญิงที่มาแทนตอนแรกคนก็มี question mark เยอะแต่หลังๆก็เริ่มยอมรับแล้วนี่ถ้าไม่อยู่ครูไม่อยู่ก็ ครูผู้ช่วยก็ได้อยู่
อ่า
นะฮะใจเย็นๆแต่ว่าสาเหตุที่แกออกอะ
คิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องสุขภาพถูกไหมคะ
ตอนนี้แก ก็ออกมาบอกแล้วว่าแกไม่ได้ถึงขนาดใกล้ตายนะ <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นแกจะไปขายกาแฟของแกเอาเป็นว่าแกก็ไม่ได้ป่วยขนาดนั้นเพราะแกพูดเองละ แต่ว่าแกยอมรับว่า
ยังสามารถทำงานได้
แกพูดเพียงแค่ว่าอายุเยอะ แล้วก็ไม่อยากแบบเคร่งเครียดกับงานต้องขับไปขับรถมาอะไรเงี้ยจริงเท็จเป็นอย่างไรเดี๋ยวสืบแล้วมาบอกฮะต้องสืบฟังคนอื่นไม่ได้ต้องฟังแกตอนเพลินๆจากปากแกครับ
กับกรณีคุณแซนค่ะอันนี้แบบเห็นล่าสุดมีการชวน
ฮะ ก็อยากให้คุณแซนมาเป็น ส่วนหนึ่งของมิสแกรนด์
อืม
เพราะผมคิดว่าเรามองคนในจุดที่แบบแตกต่าง นะฮะจุดที่คุณแซนอาจจะบ่นเราว่าเราอย่างเงี้ยเราก็ยินดีแต่สิ่งที่คุณแซนมีก็คือความสวยความมั่น
อ่า
นะฮะแล้วก็การพูดจาที่ฉะฉานและการวิพากษ์วิจารณ์น่าจะดีนะถ้าเราเอามาใช้งานในลักษณะของการเลือกดูว่าเอ๊ะคนนี้ควรจะเข้ารอบไหมโง่เฮงแบบนี้พูดจารู้เรื่องไหมความสวยพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเรามองโลกในแง่ดีคุณแซนก็มีประโยชน์สำหรับสังคมและสำหรับแกรนด์ครับ